สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ เพื่อนๆเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่า Twitter Whale Alert เขาทวิตแจ้งอะไรแล้วมันมีความหมายว่ายังไง วันนี้เราเลยมาจัด ห้า อันดับการแจ้งเตือนของ วาฬ Alert จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ อันดับที่ ห้า Exchange to Unknown Wallet หรือการย้ายเหรียญจากเว็บเทรดไปยังกระเป๋าส่วนตัว ในการย้ายเหรียญจากเว็บเทรดที่เราเห็นบ่อยๆ ก็จะมีเว็บ Binance Coinbase เอฟ ที เอ็กซ์ Gemini Huobi Sapo Bitkub หรืออื่นๆนะครับผม อย่างตัวอย่างในรูปเป็นการโอน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด btc หรือประมาณ หกสิบสาม ล้านดอลลาร์จากเว็บ Coinbase ไปกระเป๋าส่วนตัวนะครับ หรือจะเป็นการโอนแบบ Stablecoin Stablecoin ก็จะมีพวก บี ยู เอส ดี ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี นะครับ อย่างในรูปจะเป็นการโอน สิบเก้า ล้าน ยู เอส ดี ที โอนจาก Binance ไปยังกระเป๋าส่วนตัวนะครับ นั่นหมายความว่าวาฬได้ซื้อเหรียญราคาถูกในตลาด แล้วโอนไปเก็บไว้ในกระเป๋าส่วนตัว ส่วนใหญ่วาฬจะเข้ามาช้อนซื้อในช่วงราคาร่วงหรือโดนทุบนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นราคาตลาดก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ อันดับที่สี่ Exchange to Exchange หรือการโอนเหรียญจากเว็บเทรดไปยังเว็บเทรดนะครับ อย่างตัวอย่างในรูปจะเป็นการโอน หกร้อยเก้าสิบ btc หรือประมาณ ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์จากเว็บเทรด Binance นะครับ ไปยังเว็บเทรด Sapo นะครับ นั่นหมายความว่าวาฬโอนเหรียญไปเทขายอีกเว็บที่ราคาถูกกว่า แล้วก็ได้ราคาดีกว่าว่างั้นนะครับ ซึ่งราคาตลาดอาจจะมีการร่วง ร่วงมากร่วงน้อยก็อยู่ที่มูลค่าเหรียญของวาฬตัวนั้นที่ไปซื้อนะครับ ว่ามากหรือน้อยนะครับผม อันดับที่สาม Mintage และ Burn หรือการสร้างเหรียญเข้าระบบกับการเผาเหรียญออกจากระบบนะครับ อย่างตัวอย่างในรูปนะครับเป็น ห้าสิบ ล้านเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับ ที่แจ้งว่าเป็นการสร้างเหรียญเข้าสู่ระบบ ในส่วน Burn ตัวอย่างในรูป หกจุดเก้า ล้าน ยู เอส ดี ซี จะเป็นการเผาเหรียญออกจากระบบเพื่อลด supply ลดการเฟ้อของเหรียญนะครับ อันดับที่สอง Unknown Wallet to Exchange หรือการโอนย้ายเหรียญจากกระเป๋าส่วนตัวไปยังเว็บเทรด อย่างตัวอย่างในรูปนะครับ เป็นการโอนเหรียญ สองพันสองร้อยสิบแปด btc หรือประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ จากกระเป๋าส่วนตัวไปยังเว็บเทรด Coinbase นะครับ นั่นหมายความว่าวาฬโอนเหรียญไปเทขายในเว็บเทรด Coinbase เพื่อทำกำไรนั่นเอง หรือเราจะเรียกว่าทุบนั่นแหละครับ ราคาตลาดก็จะร่วงลงนั่นเอง แต่ก็ระวังวาฬโอนหลอกนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เห็นวาฬโอนแล้วก็จะเทขายตามวาฬนะครับ ทำให้ราคาตลาดร่วงนั่นเอง พอราคาตลาดร่วงปุ๊บ หลังจากนั้นวาฬก็จะเข้ามาช้อนในราคาที่ถูกก็เป็นได้นะครับผม แล้วก็การโอนอีกตัวหนึ่งคือการโอนเงิน Stable Coin นะครับ อย่างตัวอย่างในรูปเป็นการโอน สี่สิบห้า ล้าน บี ยู เอส ดี จากกระเป๋าส่วนตัวไปยัง Binance นะครับ นั่นหมายความว่าวาฬโอนเงินไปเว็บเทรดเพื่อทำการช้อนเหรียญ อาจจะทำให้ราคาตลาดขึ้นอยู่ที่มูลค่าของการโอนเงินของวาฬนะครับ ว่าจะโอนมากโอนน้อยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง Unknown Wallet to Unknown Wallet หรือโอนจากกระเป๋าส่วนตัวไปยังกระเป๋าส่วนตัว อย่างตัวอย่างในรูปนะครับ จะเป็นการโอนเหรียญ ห้าหมื่น Ethereum หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า ล้านดอลลาร์ จากกระเป๋าส่วนตัวไปยังกระเป๋าส่วนตัว นั่นหมายความว่าวาฬโอนย้ายไปอีกกระเป๋าเพื่อความปลอดภัยนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนซื้อขายของวาฬกับวาฬนอกเว็บเทรดนะครับ ส่วนนี้จะไม่ส่งผลอะไรกับตลาดนะครับผม เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูการแจ้งเตือนของวาฬได้นะครับ จาก Twitter ที่ชื่อว่า Whale Alert นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นการแจ้งเตือนจากวาฬจะถูกหรือจะผิดก็อยู่ที่เจ้ามือวาฬนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า อันดับการแจ้งเตือนจากวาฬ Alert หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจและกดกระดิ่งให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ